สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตอนนี้อ่ามีเหล่า chopper นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง chopper ระวังระวังรถระวังรถ chopper นะครับผมมา จอดหน้าบ้านลุงป้านะครับผมพ่อแม่พี่น้องโอ้โห รถยังหรูเลยพ่อแม่พี่น้องนะครับ จอด เรียงรายกันเลยนะครับผมโอ้โห เรียงรายกันนะครับผมเยอะแยะนะครับรถมาจอดกันสนั่นหวั่นไหวเลยพ่อแม่พี่น้องนะครับมาจากไหนกันนี่จะไปไหนพ่อแม่พี่น้องนะครับต้องไม่ มาเยอะแยะกันจังเลยพ่อแม่พี่น้องโอ้โห รถยางหรูเลยพ่อแม่พี่น้องนะครับผมนี่ ไม่รู้กี่พันซีซีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องไม่รู้กี่พันซีซี
สุดๆเลยเนาะ
อือหือ ทำไมมากันเยอะแยะแบบนี้นะครับวิ่งจวดมาเลยพ่อแม่พี่น้องนะ
ของยโสยโส
ป้ายทะเบียนยโสธรป้ายทะเบียนกรุงเทพด้วยนะครับผม
ฮาเลฮาเลเด
อืม เอานะครับผมอย่างรู้เลยนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู พ่อแม่พี่น้องนะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ด้วยอือหือ อ่าเล่อดิสันด้วยโอ้โหทำไมมาเยอะแยะจังเลยพ่อแม่พี่น้องนะ อันนี้ก็จะเป็น บี เอ็ม นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ว้าวต่อ โอ้ยทำไมมีแต่รถหรูๆเลยนะครับวิ่งกระฉูดเลยพ่อแม่พี่น้องนะวิ่งกระฉูดเลย อือหือ นู่นนะครับผมมาบ้านลุงโอ้โหไม่เงียบนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะไม่เงียบนะวันนี้นี่โอ้โหมาจากไหนกันนี่ อือหือ อ๋อ บี เอ็ม เหมือนกันนะพ่อแม่พี่น้องนะ โอ้โห คนเยอะแยะเลยครับผม สวยสดงดงาม เอาขออนุญาตครับผมก็ถ่าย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 บ้าง ครับ
เอาสวยๆหน่อยนะ
สวยๆหน่อยครับผม
แค่ในหน้าจอ
ยูทูบเบอร์ก็อยากจะมีมั่งนะครับก็เลย
โอ้สวยๆเลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ โอ้นะครับสวยๆเออแคปหน้าจอไว้หน่อย โอ้ ยังรู้เลยเพราะว่าพี่น้องโอ้โห บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผม อันนี้ฮาร์เลย์นะครับฮาร์เลย์อาดิสันโอ้จังหวัดมุกดาหารพ่อแม่พี่น้องโอ้โหมาเยอะแยะมากมายเลย พ่อแม่พี่น้องนะครับเราคาราวานมาจากไหนกันนี่ ทำไมมาเยอะแยะจังเลย <laughs> อื มากันสนุกสนานจังเลยพ่อแม่พี่น้อง มาโอ้โหดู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 ครับนี่วิ่งฮาร์เลย์อดิสันนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เอานะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะโอ้โหนะครับไปแล้วยังรู้เลยนะครับอ่า อาร์ สาม นะครับตอนนี้เป็น อาร์ สาม นะครับเอาสตาร์ทรถไปแล้วพ่อแม่พี่น้องนะโอ้โหนะครับผม เอานะครับผมอ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู คันสีเหลืองนะครับจะไปแล้วนะครับผมโอ้โห ไปแล้วไปแล้วนะครับผมคันละเป็นล้านเลยพ่อแม่พี่น้องนะครับเรายูทูบเบอร์ก็ถ่ายกันสนั่นหวั่นไหวเลย
เกิดอะไรขึ้นครับผมหน้าพี่บ่าวต๋อย
โอ้หน้าที่ผมพอดีมันร้อนนะครับผมก็เลยโอ้ทาแป้งดีกว่า
อันนี้แป้งเย็นหรือว่ายังไงครับ
แป้งเย็นมองเลยะครับ
อ๋อสุดยอดมาก
เย็นสบาย อ๋อก็เลยใกล้สงกรานต์แล้วก็เลยสงกรานต์ก่อนสงกรานต์ดีกว่า
สุดยอดครับสุดยอดเลย
ร้อนเหลือเกินครับ
ครับผม
เอาได้ยินข่าวบ่าวต๋อยไปย้อมผมมานะจะจะย้อมเห็นวางแผนว่าจะย้อมผมแดงหรือผมดำ
อ๋อ <laughs> เอาเอาแดงดีกว่าครับผม
เอาแดงเนาะเดี๋ยวอีกสองสามวันจะเห็นผมแดง
<laughs> ว้ายไม่ขนาดนั้นโอ้ยไม่กล้าย้อมผมแดงนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
นะฮะของบ่าวต๋อย โอเคครับผมเนาะ ย้อมต้อนรับสงกรานต์
ต้อนรับสงกรานต์นะเล่นสงกรานต์ก่อนสงกรานต์นะพ่อแม่พี่น้องนะ เพราะว่ามันร้อนเหลือเกินนะครับช่วงนี้หน้านี้ร้อนเหลือเกิน อ่า เอาแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ อ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดอ่า กระดิ่งนะครับให้บ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะอ่าเดี๋ยวบ่าวต๋อยจะทำคลิปออกมาใหม่ๆเรื่อยๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง อ่าอย่าลืมติดตามชมนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ